อยากได้ปลานิลขอดเกล็ดด้วยมีดเอ้ยปลาแซลมอนโอ้โหน่ากินเหลือเกินแซลมอนย่างเกลือพร้อมเสิร์ฟเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Catch and Feed ตกปลามาขอดเกล็ดทำอาหารนั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้เราจะได้เล่นเป็นคุณลุงคนหนึ่งซึ่งจะต้องออกไปจับปลาและกลับมาขอดเกล็ดทำอาหารขายในภัตตาคารของเราก็จะมีการซื้อของอัปเกรดเบ็ดแล้วก็อะไรต่างๆอีกมากมายน่าสนใจกันเลยทีเดียวก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมนี้จะน่าสนุกแค่ไหนไปเลยเพื่อนเริ่มมานะครับผมขึ้นเรือกันเถอะไป ออกจับปลากันเลยดีกว่า Treasure Island เกาะสมบัติจากนั้นก็กระโดดลงไป มาอุ้ยลงมาจับปลาแบบนี้ นึกว่าจะมีเบ็ด จะไปไหนเล่า อุ้ยคุณลุงหายใจแบบว่าโอ้ยไม่ค่อยออก อุ้ยปลาดุก จับปลาดุกเลยเพื่อน อุ้ยตอนนี้ขีดจำกัดของเราก็คือประมาณ3ตัว เจ้าปลาตัวเล็กโอ้ยหนีในซอกหินเหรอเพื่อน โอ้ย มีแบบ เทคนิคการหลบแบบนี้กันด้วยนะสำหรับเจ้าพวกนี้โอเคได้มา3ตัวกลับบ้านก่อนจากนั้น มาที่ภัตตาคารของเราร้านอาหารฉันอยากได้ปลาดุกย่างเหลือเกินมาขอดเกล็ดเจ้าปลาดุกอุ้ย เกล็ดยังแข็ง เดี๋ยวก่อน ปลาดุกไม่มีเกล็ดไม่ใช่เหรอ <laughs> เฮ้ยชึบเผา ได้เป็นปลาดุกย่าง แล้วก็เสิร์ฟให้กับนางเงือกครับผมได้เงินมานิดหนึ่งฉันอยากได้ปลานิลทอดเหลือเกินไม่ใช่ปลานิลย่างได้สิจ๊ะ อุ้ยใบมีดของเรานี่ค่อนข้างจะเล็ก ได้มาก่อน1ตัว แล้วก็ย่างให้พอดิบพอดี ต้องมี2ตัวผม เสิร์ฟไปก่อน แล้วก็อีกตัวหนึ่งคราวนี้ก็ยังต้องทำเหมือนเดิมปุ๊บปรึ๊บ นี่ อุ้ยเงางามครับผม ขอดเกล็ดยังสวย เอาไป เสิร์ฟเลยเพื่อน ไวกิ้ง ไม่มีปลาเหลือแล้วนะนี่อะไรเอ่ยอุ้ยดูโฆษณาเพื่อให้หมาไปล่าปลามาให้เราได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาเองแล้วตอนนี้เราก็จะมีร้านค้าผมดูสิโอ้ อัปเกรดใบมีดหุ้ยชึบ เป็นมีดที่หุ้ยใหญ่ขึ้นต่อไปเป็นพวกเบ็ด สามารถดำได้ลึกขึ้นนะผม75อุ้ยเบ็ดหนามต่อไปเป็นฮุก <laughs> ตอนนี้ยังเป็นคุณลุงอยู่แล้วก็กระเป๋าจุได้3ใช่ไหมอัปเกรดกระเป๋าก่อนละกันเดี๋ยวค่อยมาอัปเกรดคุณลุงต่อนะสามารถดูโฆษณาเพื่ออัพได้ด้วยมาแล้วเพื่อนจับปลากันเถอะมาที่เดิมดูสิ โอ้ และนี่ก็คือหนังสือปลาครับผมก็จะมีปลาแอตแลนติสหลากหลายชนิดไปเลยจ้าคุณลุงจับเจ้าปลาตัวเล็กตัวน้อย นี่เอาตัวใหญ่เพิ่มสักตัวหนึ่งโอ้ จับปลารวดเร็วแป๊บเดียวได้ทำอาหารเฮ้ยอยากได้ปลานิลขอดเกล็ดด้วยมีดโอ้ยมีดพก มาแล้วก็เผาไฟ ย่างเกลือหรือเปล่าเอาไปกินอุ๊ยเจ้าฉลาม ดูเหมือนว่าจะต้องเสิร์ฟเจ้านี่ก่อนโอ้ มา ตอนนี้เผาให้กินเกรียมหน่อยแล้วก็เสิร์ฟให้เจ้านี่ปลานิล2ตัวผมออเดอร์ครั้งนี้เป้าหมายของเรา ต้องเป็นเจ้าปลานิลตัวใหญ่จึ๊กมาจึ๊ก แล้วก็จึ๊กจะไปไหนจึ๊ก ปักเป้าสักตัวดีไหมเนี่ยให้ใครจะกินเร็วรีบเสิร์ฟเดี๋ยวไม่ทัน ไว้ มันจะหมดหลอดโอ้ยเกล็ด แม่เกล็ดพองไปหมด ช่างมันก่อน รีบเสิร์ฟโอ้ยไม่ใช่คนนี้สิ ใจเย็นโอ้โหคนแรกครับผม มันจะหมดเวลาโอ้โหเผาเกรียม รีบร้อนเกินเรียบร้อยไม่ใจเย็นๆเพื่อนลูกค้าไม่หนีไปไหน ไม่หนีบ้าอะไรล่ะเพิ่งเดินไปเมื่อกี้ เสิร์ฟไปนางเงือก ขอดเกล็ด อุ๊ยอย่าเพิ่งยังไม่หมด เดี๋ยวกินแล้วติดฟันชึบเสิร์ฟเข้าไป นางเงือกโจ ได้เงินมาอีก50เมื่อกี้ต้องการอะไรกันบ้างนะลืมดูเดี๋ยวเราก็จะจับพวกปลาตัวอื่นกันบ้างครับผม อย่างเช่น นี่ ปักเป้า โอ้โหหนีลงรู เฮ้ยเอาตัวเล็กตัวน้อยไปก่อนแล้วก็พลังนี่ยังไม่แรง ต้องอัปเกรดแม่พลังเบ็ดเพิ่มครับผมเฮ้ย ได้ปักเป้ามาขายมาแล้วจ้า อ๋อนางเงือกอยากได้ปลานิล เดี๋ยวเราจะต้องจัดให้ครับผมอุ๊ยไม่ครับผมเฮ้ยทำไมนี่เสิร์ฟไม่ได้ต้องทิ้ง โอ้ย ขอดเกล็ดก็ยากและยังต้องเผาให้มันแบบว่าดีๆอีกเสิร์ฟไป2ตัวไม่น่ามีปัญหา นางเงือกรอไปก่อนนะ ลูกค้าคนนี้ กำลังรออยู่วิชบป๊าบได้เงินครับผม349วิเอเลี่ยน ฉันอยากจะกินโอ้ยปักเป้าเอ้ยขอดเกล็ดหนามครับผม ขอดหนามออกโอ้ยเป็นแผลนิดหนึ่งขอโทษนะเพื่อน การย่างก็จะยากขึ้นเล็กน้อยเอาละปักเป้า ไม่มีปลานะเพื่อนตอนนี้ควรอัปเกรดคุณลุงให้กลายเป็นเบ็ด <laughs> แล้วก็ อัพนี่ลงได้ลึกขึ้นอีกเล็กน้อยรีบๆไปจับปลากันเถอะเพื่อนเฮ้ยไม่กระโดดแล้วเพื่อนฉันมีเบ็ด ลงเหยื่อ นี่ปักเป้าโจ๊ะโอ้ยโอ้ยว่ายหนีอย่างเร็ว เดี๋ยวก่อน หีบสมบัติ อยากจะลองดูเหลือเกิน ว่ามันจะมีอะไรอยู่ภายใน โอ้ได้เงิน100ครับผม แล้วก็จับปลานิลมาอีกหนึ่งตัว กลับบ้าน ไปเร็วเพื่อน ลูกค้ารออยู่คราวนี้ปักเป้า จึ๊ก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  ตัวใหญ่ แล้วก็เผาไฟ <laughs> ของจริงนี่กินไม่ได้นะเพื่อน เดี๋ยวตาย377มีดนี้ก็ยังขอดเกล็ดได้ดีอยู่ โอเค เผาแม่นางเงือกอยากกินปลาย่างแปลกเหลือเกิน แล้วก็ปลานิล อย่ารีบร้อน ยังมีเวลาอยู่เพื่อนฟรืบค่อยๆขายไปทีละตัวทีละตัว เสิร์ฟ อีกตัวหนึ่ง ออเดอร์ของคนนี้เอ้ย น่าจะขายได้แพงเป็นพิเศษสำหรับเจ้าไวกิ้ง โอ้ย เวลาจำกัด อ๋อ ถ้าลูกค้าเวลาจำกัดนี่ น่าจะได้เงินเยอะ อัปเกรดใบมีด แล้วก็สายเบ็ด อุ้ย เป็นกระบองเพชร อุ้ย ยังมีอีกหลายเกาะที่น่าสนใจ แต่เรายังไปไม่ถึง ตอนนี้เราจะต้องปักเป้าสัก2ตัว ปลาดุกนี่ไว้ก่อน อุ้ย อุ้ย ต้องแบบอย่าให้มันหลบเข้าไปข้างใน <laughs> ว้าย เอ้ย กล่องสมบัติ เอามาก่อน แย่จริงๆ ให้ตายเถอะพวกนี้ แม่มันจะหลบไปไหนตลอด เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าโจ โอ้ย มันไปแบบนี้ได้นี่ เราก็ค่อนข้างลำบากเลยนะ โดน damage ซะเถอะ คราวนี้ต้องได้ ตัวเล็กเมนูจำกัดเวลา นี่ มีดทำครัว นี่แหละ มีดที่เหมาะที่สุดในการขอดเกล็ดตอนนี้ ชึบ ย่างให้แบบสุกๆ เสิร์ฟไป แล้วก็ปลานิล เหลืออีกหนึ่งเกล็ด <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อนพลาดเล็กน้อย เวลาจะหมด รีบๆเสิร์ฟ เงินบานนะผม อุ้ย มันต้องการปลาตัวใหม่ เสิร์ฟดีไหมนะ น่าจะพอเสิร์ฟได้ เดี๋ยวต้องอัพเบ็ดให้ลึก เอาละปลานิลย่าง รีบเสิร์ฟไปก่อนหนึ่งตัว ชึบ แล้วก็ปักเป้ากับเหมือนจะเป็นปลาแบส หรืออะไรสักอย่างปลากระพง ไปก่อนนะ เจ้าตัวใหม่น่าจะอยู่ด้านล่างครับผม ลงลึกให้มาแบบมากๆ เฮ้ย เจอปลาแซลมอน จึ๊ก โอ้โห แล้วเมื่อกี้นี้เหมือนจะเจอปลาตัวใหม่นี่ไง ปลาแบส โอ้ย damage ไม่ถึง อยู่นี่ จึ๊ก เฮ้ย จึ๊ก โอ้ รีบกลับไปทำเมนูเร็ว ดูสิเมนูขอดเกล็ดเจ้าปลาแบด เรียบร้อยครับผมย่างสุกพอดีโอ้โหไฟลุกแล้วก็รีบเสิร์ฟจึ๊บ เงินโอ้โห854เฮ้ยกัปตันโจรสลัดอยากกินปลานิลส่วนคนอื่นก็รอไปก่อนนะ ออเดอร์พี่อะ damage เริ่มจะเป็นสิ่งสำคัญมีอยู่900ครับผมดี ตะขอตกปลาอุ้ยตะขอแบบว่าพร้อมจะทำลายล้าง เฮ้ย ลงมาที่ทางนี้ละกัน อุ้ยคดเคี้ยวกว่าที่คิด เจ้าแซลมอนโจ เฮ้ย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 โอ้โห ไม่ดีแซลมอนมาก่อนโจอุ้ยไกลแล้ว อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นสายเบ็ดนี่เป็นอะไรที่แม่น่าหงุดหงิดจริงๆ ควรจะอัพให้ได้แบบเยอะๆเอ้ยปลาแซลมอนโอ้โห ตอนนี้ทำเมนูปักเป้าให้เจ้านี่ก่อนปรื๊บมาฟราบเรารีบมาอัพนี่สายเบ็ดอุ้ยเป็นเบ็ดแบบเฮ้ยไฮเทคขอแค่ตัวเดียวเท่านั้นแม่เจ้าปลาแบด เอาละ หลบไปก่อนเจ้าปลาดุกแม่ยังไม่อยากกินปลาดุกย่าง ดูสิ อยู่ไหนเอ่ยเจอแล้วโจ มาโจ ได้ตัวนี้ก็พอก่อนมีตัวที่จำกัดเวลาช่วยกระตุ้นให้เราแบบว่าต้องรีบเอ้าไปแล้วโอ้โห ให้ตายไม่เป็นไรอุ้ยแซลมอนโอ้ขอดเกล็ดแซลมอน ใจเย็น น่ากินเหลือเกินแซลมอนย่างเกลือ โอ้ยลายอย่างสวยพร้อมเสิร์ฟ ตัวนี้ท่าทางจะให้เงินเราเยอะเสิร์ฟเลยจ้า ได้396เอ้ยเจ้านี่ ต้องจับปลาดุกแม่มาย่างให้มันกินน่าจะไม่ใช่ปลาดุกธรรมดาด้วยใช่ไหมไม่รู้ว่าเป็นเจ้าปลาดุกธรรมดาตัวนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นปลาดุกอีกสายพันธุ์หนึ่ง น่าจะมีอยู่ด้านล่าง นี่ตัวนี้ยังกับปลาสวาย อุ๊ยอุ๊ยโอ้ ตัวนี้ โอ้ ค่อยๆขอด ตัวนี้แบบว่าอย่างกับพวกปลากด ไม่น่าจะใช่พวกปลาดุกธรรมดาเสิร์ฟไป เอเลี่ยนได้แล้วเจ้าตัวนี้โจไปหนึ่งตัว โจมาโจสองตัวผมรีบกลับบ้าน เร็วเมนูกำลังรอโอ้โหขอดเกล็ดพลาดนิดหน่อย ไม่เป็นไรรีบย่างเสิร์ฟเร็ว เร็วไปแล้วโอ้โหเซ็ง ไม่อุ๊ยได้อยู่โอ้โหยังได้เฉย <laughs> ถึงจะเซ็งก็ยังรับลำบากสุดๆเอาไป นี่ 1,900 อัปเกรดเบ็ดใหม่ครับผมเบ็ดลาวา เจ้าเอเลี่ยนอยากได้ปลาที่ค่อนข้างจะลงลึกไปอีกปลาทูน่าหรือว่าพวกตระกูลปลาโออะไรประมาณนั้นเลยนะอุ้ยจะอัพเบ็ด 2,400 ไม่พออัพตะขอก่อนละกันเฮ้ยตะขอกางเกงในแล้วก็อัพที่เก็บปลา อัพมีดอุ้ยเป็นมีดแบบทหารจัดไป ตะขอโอ้โห เฮ้ยลงแบบรวดเร็วนะเนี่ย โอ้ยได้หนึ่งตัว คราวนี้จะจู่โจมตัวไหนดี นี่แซลมอนโจ แล้วก็ตัวนี้โจแซลมอนอีกหนึ่งตัว <laughs> เอาตัวนี้ไปก่อน นี่ขอดเกล็ดดีขึ้น สำหรับใบมีดโค้งๆอุ้ยด้านขวานี่น่าจะไม่ทัน เป็นปลาที่ เรายังไม่มีอยากกินแซลมอน ก็ต้องจัดให้ ปรืดปรืดชรึบ ใจเย็น เอเลี่ยนมันโกรธ2ตัวแล้วเพื่อน เฮ้ยตัวนี้อยากกินแซลมอนกับปักเป้า เราก็มีเสิร์ฟให้พอดิบพอดีเอาไปเสิร์ฟ แล้วก็เจ้านี่ มา <laughs> เกล็ดเป็นแผล ไม่เป็นไรวิ่งเงิน 2,000 แล้วเพื่อน น่าจะใกล้อัพเบ็ดได้ใหม่อุ้ยสนุกจริงๆจับปลาได้หลายชนิดเอ้ยขาดอีกแค่2ชนิดเท่านั้นอาจจะต้องอัพเบ็ดอัพอะไรเพิ่มเติมกันอีกเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับคุณลุงนักตกปลาขอดเกล็ดในวันนี้ก็เรียกได้ว่าโอ้ยสนุกสนานเพลิดเพลินได้มีการทำอาหารขอดเกล็ดลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมกันอีกนะเกมนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยไว้จะรีบมาต่อให้ดูกันแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ